สวัสดีครับ พบกับผมนะครับ อาจารย์คิโหรธรรม และคลิปนี้เราก็จะมาพูดเรื่องของความรักกันล้วนๆเลยนะ ในช่วงพรหมลิขิตรักนะครับผม ไม่พูดพร่ำทำเพลงกันละ เรามาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่านะครับ และคลิปนี้นะครับก็ถึงช่วงพรหมลิขิตรักของชาวลัคนาราศีพฤษภประจำเดือนมิถุนายน 2565 นะครับ สำหรับท่านที่ทราบแล้วนะครับว่าตนเกิดอยู่ในลัคนาราศีพฤษภท่านก็สามารถฟังคลิปนี้ได้เลยครับ จะมีผลเต็มๆตรงๆกับท่านเลย 100% นะครับสำหรับท่านที่ยังไม่ทราบนะครับ ก็ให้พิจารณาที่วันเกิดนะ หากท่านเกิดตั้งแต่วันที่ 16 พฤษภาคมจนถึง 15 มิถุนายน นั่นหมายความว่าท่านมีความคล้ายคลึงกับชาวลัคนาราศีพฤษภเป็นอย่างมากครับ ท่านก็สามารถฟังคลิปนี้ได้ด้วยเช่นกัน และอีกวิธีหนึ่งนะครับ ทางอาจารย์คิโหรธรรม ก็ได้จัดทำคลิปวิธีการเช็คลัคนาราศีแบบง่ายๆนะครับ ผ่านทางเว็บไซต์ เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ตัวอย่างไว้ที่ช่องคำอธิบายด้านล่าง ท่านเพียงเอาวันเดือนปีเกิด เวลาเกิด จังหวัดที่เกิด เข้าไปคำนวณหาผลลัพธ์ตามตัวอย่างครับ และค่อยย้อนกลับมาดูให้ตรงกับลัคนาราศีเกิดของท่าน เพื่อความแม่นยำสูงสุด แบบนี้ก็ได้นะครับผม โอเคครับ เรามาเริ่มเรื่องของความรักกัน สำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วนะครับ ดาวอังคารครับ เป็นดาวเจ้าเรือนวินาศและปัตตนินะครับ ซึ่งคำว่าปัตตนิในหัวข้อนี้เนี่ย เราจะโฟกัสไปที่เรื่องของความรัก เรื่องของคู่รักคู่ครองนะครับ ในช่วงต้นเดือนจนถึงวันที่ 25 มิถุนายน ดาวอังคารจะอยู่ร่วมกับดาวพฤหัสเป็นดาวเจ้าเรือนมรณะและลาภะนะครับ และทั้งคู่ก็ไปโคจรอยู่ที่ภพเรือนลาภะหรือภพเรือนโชคลาภและความสำเร็จนั่นเองนะครับ ในจุดนี้ครับมันมีหลายกรณีเกิดขึ้น เราค่อยๆมาพิจารณากันนะครับผม กรณีแรกครับ คู่รักใดๆที่มีความระหองระแหงกันมาก่อนหน้านี้นะครับ หรือมีความรู้สึกที่ไปต่อไม่ได้แล้วนะ ในจุดนี้ก็ถึงวาระที่จะต้องสิ้นสุดแล้วล่ะครับนะ และตัวท่านเองก็จะมีโอกาสได้พบกับรักใหม่แบบกระทันหันเช่นกัน เพราะว่าดาวพฤหัสบดีครับ ส่วนหนึ่งเนี่ยก็เป็นดาวเจ้าเรือนมรณะ ที่หมายถึงเรื่องของการเปลี่ยนแปลงแบบกระทันหันครับ และยังพูดถึงเรื่องของการสูญเสียได้อีกด้วยนะ และดาวพฤหัสบดีครับ ก็ได้ตำแหน่งเป็นถึงเกษตราธิบดี ก็จะส่งผลทำให้สูญเสียคนเก่าและได้พบคนใหม่เข้ามาแบบทันทีทันใดนะครับ และการที่ท่านได้เจอคู่รักคนใหม่เนี่ย ก็จะทำให้ท่านคบกันเป็นนิมิตมงคลอยู่ร่วมกันแบบยืดยาวนะครับ เพราะคำว่าเกษตราธิบดีก็คือความเจริญรุ่งเรืองแบบต่อเนื่องนั่นเองนะครับ ในกรณีที่2ครับเป็นกรณีที่มีความรักความสัมพันธ์ที่ยังดีอยู่นะแต่จะมีเหตุเรื่องของการเปลี่ยนแปลงรูปแบบวิถีชีวิตครับเช่นคนรักของท่านอาจจะต้องเดินทางไปทำงานยังต่างที่ต่างถิ่นไกลๆก็เป็นได้นะครับหรือคนรักของท่านเนี่ยเปลี่ยนแปลงตำแหน่งหน้าที่การงานไปที่ระดับสูงขึ้นก็เป็นได้เช่นกันและต้องใช้เวลาในเรื่องของหน้าที่การงานมากกว่าที่จะมีเวลาให้กับความรักนะหรือมีเวลาอยู่ร่วมกันน้อยลงก็เป็นได้นะครับในจุดนี้ครับการเปลี่ยนแปลงต่างๆเนี่ยถือว่าดีนะถึงแม้ว่าจะมีเวลาให้กันเนี่ยมันอาจจะน้อยลงไปบ้างนะครับแต่มันไม่ได้แปลว่าไม่รักกันแล้วนะ <chuckles> ความสัมพันธ์เนี่ยมันกลับกลายจะยิ่งพัฒนาไปดีมากกว่าเดิมนะครับเพราะทางคู่นะครับก็ต่างรู้ดีว่าสิ่งที่ทำอยู่สิ่งที่ต้องห่างไกลกันบ้างเนี่ยมันทำเพื่ออนาคตที่ดีนะครับถึงแม้ว่าจะโหมงานหนักไปหน่อยนะแต่ก็จะพยายามหาวิธีต่างๆครับมาติดต่อสื่อสารกันมาพัฒนามาเชื่อมต่อความสัมพันธ์ด้านความรักเนี่ยให้พัฒนาไปในทางที่ดีมากขึ้นกว่าเดิมนั่นเองนะครับและผลจากการที่ดาวพฤหัสบดีได้ตำแหน่ง ถึงเกษตราธิบดีแบบนี้เนี่ยความสัมพันธ์แบบนี้ครับจะทำให้ท่านเนี่ยอยู่คู่กับคนรักของท่านน่ะไปกันแบบอีกยาวๆไกลๆนะและจะส่งผลทำให้เศรษฐกิจดีมีเงินเข้ามานะครับมีเงินใช้สอยความรักของท่านเนี่ยก็จะดีเป็นเงาตามตัวไปด้วยนั่นเองนะครับ ในกรณีที่3ครับอันนี้พิเศษที่สุดนะเป็นไปได้ว่าคู่รักคู่ครองของท่านครับจะได้พบเจอกับโอกาสดีๆนะโอกาสก้อนใหญ่ก้อนโตนะครับหรือบังเอิญไปพบกับโชคลาภก้อนใหญ่ก้อนโตก็เป็นได้นะและจะนำพาไปสู่การเปลี่ยนแปลงรูปแบบวิถีชีวิตนะมันจะมีความสำเร็จต่างๆนะครับเรียกโอกาสดีๆเข้าสู่ชีวิตคู่รักคู่ครองแบบได้มหาศาลเลยนะครับ ดังนั้นครับตัวท่านน่ะควรพาคู่รักคู่ครองของท่านครับไปทำบุญเกี่ยวกับเรื่องของการบูรณะสถานที่ธรรมะนะวัดวาอารามครับไปลองสังเกตว่าพื้นที่วัดใดมีความเสียหายก็ไปซ่อมแซมนะครับหรือไปพัฒนาให้มันดีกว่าเดิมก็ได้นะก็จะส่งผลผลักดันทำให้ชีวิตคู่รักคู่ครองของท่านเนี่ยมันมีความเจริญก้าวหน้าไปในทางที่ดีนะแล้วก็จะมีผลลัพธ์ตรงเข้าสู่ตัวท่านได้ด้วยเช่นกันนะครับ ซึ่งตลอดทั้งเดือนนะครับจนถึงวันที่ 25 มิถุนายนนะครับ ก็จะมีดาวอังคารเนี่ยก็จะมาโยกกับลัคนาของท่านนะซึ่งที่ลัคนาของท่านจะมีดาวพุธเป็นดาวเจ้าเรือนการเงินและปุตตะนะคำว่าปุตตะในหัวข้อนี้ครับจะหมายถึงเรื่องของบุตรและบริวารนะจะเป็นช่วงเดือนที่ท่านครับอาจจะมีปากเสียงนะมีเหตุขัดแย้งกันแบบเล็กๆน้อยๆแหละนะเกี่ยวกับเรื่องของระบบการเงินนะเถียงกันเรื่องของระบบเศรษฐกิจในครัวเรือนนะครับรวมไปถึงต้องถกเถียงเกี่ยวกับเรื่องของบุตรและบริวารที่อยู่ในชีวิตครอบครัวของท่านก็เป็นได้นะครับ ตั้งแต่วันที่ 26 มิถุนายน 2565 เป็นต้นไปนะครับ ดาวอังคารก็จะเสิร์ชตัวเข้าสู่ภพเรือนวินาศนะครับคำว่าเสิร์ชตัวหมายถึงการเดินเร็วกว่าปกติ หรือพุ่งทะยานไปข้างหน้านะครับ ซึ่งจะให้ผลกำลังที่แรงมากขึ้นกว่าเดิมนะครับ การที่ดาวเจ้าเรือนความรักเนี่ยพุ่งทะยานเข้าสู่ภพเรือนวินาศนั้น ฟังดูเป็นเรื่องที่ไม่ค่อยจะดีแน่ๆนะ เป็นเวลาที่ท่านครับจะต้องมีปากเสียงกันแบบแรงๆนะ มีเรื่องที่จะต้องทะเลาะวิวาทรำคาญใจกันอยู่ประมาณนึงกันเลยทีเดียวนะครับ นอกจากนั้นครับดาวอังคารเนี่ยยังไปเจอกับดาวราหูเป็นดาวเจ้าเรือนการงานด้วยนะ และนอกจากนั้นก็ยังมีดาวมฤตยูตัวแทนแห่งความยุ่งยากวุ่นวายเข้ามาร่วมแจมด้วยนะครับ เมื่อดาวอังคารมาเจอกับดาวราหูครับ จะส่งผลทำให้คู่รักคู่ครองของท่านเนี่ยหันไปใส่ใจในเรื่องของหน้าที่การงานมากเป็นพิเศษนะ จนถึงขั้นลืมให้เวลากับครอบครัว ลืมให้เวลากับความรักก็เป็นไปได้เหมือนกันนะครับ ซึ่งจุดนี้แหละที่มันจะเป็นที่มาของปากเสียงการทะเลาะวิวาท เป็นสงครามเย็น เป็นความตึงเครียดนะครับ ที่ส่งให้กันก็เป็นได้นะ แต่ในจุดนี้ครับอยากให้ตัวท่านได้ทำความเข้าใจกับคู่รักคู่ครองของท่านสักนิดนึงล่ะนะ ช่วงนี้เขาหนักและก็เหนื่อยกับงานมากจริงๆครับนะ อาจจะมีอารมณ์เสียมาลงที่ตัวท่านบ้างนะในจุดนี้ก็อยากจะแนะนำให้ท่านครับ ได้กลายเป็นน้ำเย็นนะ เอาไปประคบไฟร้อนนะครับ แล้วก็ให้กำลังใจเขานะ มากกว่าที่จะงอนใส่กันนะครับ และการที่มีดาวมฤตยูมาอยู่ร่วมแจมด้วยเนี่ย มันจะยิ่งทำให้เรื่องของหน้าที่การงานหรือรูปแบบชีวิตคู่รักคู่ครองของท่านเนี่ย มันมีความวุ่นวาย มันมีความซับซ้อนมากยิ่งขึ้นนะครับ บางทีเนี่ยถึงขั้นตัวท่านเองต้องกระโดดลงไปช่วยงานเขาก็เป็นได้นะ หรือคอยไปเป็นเบื้องหลังนะ คอยสนับสนุนจัดแจงงานบ้านงานเรือนให้เรียบร้อย ปกติร่วมกันทำแต่คราวนี้ท่านต้องทำคนเดียวอะไรแบบนี้เนาะ หรือคอยเป็นไม้เป็นมือในการช่วยเหลืองานคู่รักคู่ทองของท่าน และเพื่อที่จะทำให้ทุกอย่างมันผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะครับ แต่อย่าลืมนะ ดาวราหูเนี่ยได้ตำแหน่งเป็นถึงเทวีโชคครับนะ เมื่อผ่านจุดวิกฤตตรงนี้ไปได้เนี่ย กลับกลายเป็นว่ามันจะมีแต่เรื่องดีๆ โอกาสดีๆ เข้ามาสู่ชีวิตรักของท่านได้อย่างน่าอัศจรรย์ใจกันเลยทีเดียวนะครับ ดังนั้นพยายามใจเย็นต่อกันให้ได้มากที่สุด แล้วก็ลุยกันไปข้างหน้านะครับ สำหรับคนโสดนะครับผมเราไปดูกันที่ดาวพุธนะ ดาวพุธเป็นดาวเจ้าเรือนปุตตะนะครับ ซึ่งในหัวข้อนี้ครับจะโฟกัสความหมายไปที่คนใหม่ๆที่วนเข้ามาในชีวิตณช่วงเวลานี้นะครับ ในช่วงเวลาต้นเดือนครับ ดาวพุธก็จะมาพบเจอกับดาวอาทิตย์นะ ซึ่งมาทับลัคนาของท่านอยู่นะครับ คู่ดาวอาทิตย์และคู่ดาวพุธครับ เขาเป็นคู่มหาทรัพย์มหาปัญญานะ เป็นไปได้ว่าในชั่วโมงนี้ครับ ตัวท่านเนี่ยจะมีโอกาสจะต้องไปศึกษาสิ่งต่างๆที่กำลังจะเข้ามาในชีวิตนะครับ ไม่ว่าจะไปเรียนคอร์สออนไลน์ ไปคอร์สอบรมต่างๆ หรือไปเรียนวิชาการทั่วๆไปอะไรแบบนี้เนาะ และเป็นไปได้ว่าตัวท่านเนี่ยจะมีโอกาสได้พบเจอใครสักคนจากสถานศึกษาจากสิ่งที่ท่านไปหาความรู้นะ จากคอร์สอบรมต่างๆ ก็เป็นได้เช่นกัน และจงมั่นใจได้เลยว่าคนที่ท่านได้พบเจอคนนี้เนี่ยจะมีแนวความคิดและมีทัศนคติไปในทิศทางเดียวกับตัวท่านนะครับ เพราะมีสิ่งที่แบบว่า ชอบร่วมกันนะ มีความสนใจร่วมกันนั่นเองนะครับ หรืออีกกรณีหนึ่งครับ ก็เป็นไปได้ว่าด้วยการที่ดาวอาทิตย์เป็นดาวเจ้าเรือนพันธุนะ พันธุจะหมายถึงเรื่องของบ้านเรือนที่อยู่อาศัยและสมาชิกในครัวเรือนนะครับ ก็เป็นไปได้ว่าคนในบ้านของท่านนั่นแหละนะ อาจกำลังจะเชียร์ใครสักคนหรือจะแนะนำใครสักคนเนี่ยให้ท่านได้พบปะพบเจออยู่ก็เป็นได้นะ และบุคคลท่านนี้ครับก็มีภูมิปัญญาที่ดีนะ ที่จะเข้ามาสนับสนุนกระบวนการความคิดในการใช้ชีวิตคู่ครับ ที่จะพากันไปร่ำรวยนะ เพราะว่าดาวพุธเป็นดาวเจ้าเรือนการเงินนะครับ การให้ท่านเนี่ยได้คบหากับบุคคลท่านนี้นะ จะสามารถนำพาไปสู่การเป็นคู่รักคู่ครองที่ช่วยกันแสวงหาทรัพย์นะครับ พากันไปเป็นเศรษฐีได้โดยง่ายนั่นเอง แต่ติดตรงที่อาจจะไม่ได้มีความสวีทหวานแหววสักเท่าไหร่นักนะ ไปถึงวันที่ 19 มิถุนายนนะครับ ดาวศุกร์เนี่ยก็โคจรมาพบกับดาวพุธนะ และคู่นี้ครับเขาก็มาโคจรทับลัคนาของท่านอยู่นะครับ คู่นี้เป็นคู่มหาทรัพย์มหาเสน่ห์ครับ จะส่งผลทำให้ช่วงเวลานี้ตัวท่านมีเสน่ห์เมตตามหานิยมที่น่าหลงไหลเป็นอย่างมากนะ เสน่ห์ที่มาจากคำพูดการคำจาการวางตัวของท่านนี้แหละ ที่จะมัดใจใครสักคนณชั่วโมงนี้ได้อย่างดีเลยทีเดียวนะครับและหากตัวท่านได้พบปะพูดคุยทำความรู้จักกับใครสักคนณช่วงเวลานี้เนี่ย เขาก็จะมีโอกาสคบหากันได้แบบระยะยาวกันด้วยนะ พากันไปเจริญรุ่งเรืองได้เป็นอย่างดีนะครับ เพราะคำว่าดาวศุกร์ได้ตำแหน่งเป็นถึงเกษตราธิบดี ก็คือความเจริญรุ่งเรืองแบบต่อเนื่องนั่นเองนะครับ ไปถึงวันที่ 26 มิถุนายนครับ ดาวพุธก็โคจรไปพบกับดาวอาทิตย์อีกครั้งหนึ่งที่ภพเรือนการเงินนะก็เป็นไปได้ว่าในชั่วโมงนี้ครับ ผู้ที่ท่านกำลังพบปะพูดคุยอยู่เนี่ยกำลังให้ความสนใจในเรื่องของการวางแผนระบบการเงินนะ ระบบชีวิตคู่การวางแผนที่ดีในอนาคตนะครับผม หากท่านเป็นคนหนึ่งที่มองหาใครสักคนที่จะร่วมชีวิตและพากันไปเจริญรุ่งเรืองช่วยกันทำมาหากินช่วยกันแสวงหาทรัพย์บอกได้เลยว่าคนที่เข้ามาคนนี้เนี่ยเป็นคนที่ใช่สำหรับท่านเป็นอย่างมากนะครับเป็นคนที่จะพาท่านไปสู่ความเป็นเศรษฐีไปเป็นผู้ที่มั่งมีในเรื่องของทรัพย์สินทางด้านการเงินอย่างแน่นอนนะครับ แต่หากตัวท่านครับมองหาคนที่เสน่ห์ทางเพศนะเน้นเรื่องความหวานและโรแมนติกนะคนที่เข้ามาคนนี้ครับอาจจะไม่ตอบโจทย์ ตัวท่านสักเท่าไหร่นะเพราะคนนี้ครับจะไปโฟกัสเรื่องของการเงินมากกว่าใช้ชีวิตแบบหวานแหววนะครับการที่จะมีโอกาสได้สวีทหวานแหววพากันไปเที่ยวพากันไปดูหนังฟังเพลงอาจจะน้อยกว่าคู่อื่นๆนะแต่ให้อยู่กันแล้วรวยเนี่ยคนนี้ถือว่าตอบโจทย์เป็นอย่างมากนะครับส่วนตัวท่านจะเลือกสละโสดหรือไม่ก็ขึ้นอยู่กับตัวท่านพิจารณาแล้วนะครับผมแต่ก็อย่างว่าเนาะใครๆเนี่ยก็อยากได้คู่ที่ถูกใจทั้งเรื่องเสน่หาแล้วก็พากันไปรวยนะแต่ก็ในกรณีเนี่ยท่านต้องเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งนะจ๊ะ โอเคครับก็ประมาณนี้นะครับเกี่ยวกับเรื่องของพรหมลิขิตรักของท่านในเดือนมิถุนายนนะยังไงซะอาจารย์คิก็อยากจะขออวยพรให้ท่านเนี่ยมีเมตตามหานิยมนะครับมัดใจคู่รักคู่ครองนะสำหรับคนโสดก็ขอให้ได้พบปะคนที่ดีคนที่ใช่คนที่พากันไปร่ำไป รวยไวๆนะจ๊ะวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ